Xiaomi POCO M ห้า ตัวตึงในงบราคา สี่พัน กลางๆ มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า มันคุ้มค่าแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้มดมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมมดจาก Smodster ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเจ้า Xiaomi POCO M ห้า เนี่ยไม่ได้เป็นมือถือที่เปิดตัวใหม่ในไตรมาสนี้หรือแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามันเป็นมือถือที่เปิดตัวมาแล้วประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วนะ และทำไมถึงยังน่าสนใจอยู่นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยมดจะมาเล่าให้ฟังว่าปกติแล้วนะครับเจ้า Xiaomi POCO M ห้า เดี๋ยวเรียกสั้นๆว่า POCO M ห้า เนอะ POCO M ห้า เนี่ยจะเปิดตัวมาในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับซึ่งระยะเวลาผ่านไป เจ็ดแปด เดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาของเขานะครับที่สามารถซื้อได้ในช่องทางออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ หรือ สี่พัน ปลายๆ แน่นอนนะครับว่าเวลาจัดโปรโมชั่นออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าจุดห้า หกจุดหก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะสามารถทำให้ซื้อได้ในราคา สี่พัน กลางๆ หรือน้อยไปกว่านั้นนะครับก็คือ สี่พัน ต้นๆ หรือน้อยไปกว่านั้นอีกนะครับถ้าว่ายิ่งกดโค้ดได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับอาจจะได้ สามพัน ปลายๆเลยด้วยซ้ำแน่นอนนะครับว่าในราคานี้นะครับก็เลยทำให้เจ้า POCO M ห้า เนี่ยกลายเป็นตัวตึงที่สุดในงบราคา สี่พัน ครับ แต่ขอย้ำกันอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคลิปรีวิวนะครับทุกคน แต่ว่ามดเนี่ยจะมาพูดสเปคคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เพื่อที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยที่บอกว่ามันคุ้มค่าเนี่ยมันคุ้มค่าจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวกล่องนะครับสำหรับตัวกล่องเจ้า POCO M ห้า นะครับก็จะมีหน้าตาสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับเริ่มกันที่กล่องเล็กๆด้านในนะครับก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีคู่มือนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทุกคนน่าจะไม่ได้อ่านอยู่แล้วเนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าเคสใส ที พี ยู นะครับซึ่งจะเป็นเคสนิ่มๆใสๆอุปกรณ์ถือว่าครบถ้วนครับถัดลงมานะครับเราก็จะพบกับเจ้าตัวเครื่องนะครับของเจ้า POCO M ห้า แน่นอนว่าเราจะยังไม่ได้พูดถึงเจ้าตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์อื่นกันต่อนะครับสำหรับอุปกรณ์อื่นนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับสายชาร์จนะครับซึ่งเป็นสายชาร์จนะครับแบบ ยู เอส บี เอ นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จก็มีมาให้นะครับแน่นอนว่าอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีมาให้นะครับก็จะต้องรองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีมาให้ในรอบนี้นะครับก็รองรับการชาร์จสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ครับคราวนี้เราก็มาที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับ POCO M ห้า นะครับสีที่มดซื้อมาเนาะก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองดำนะครับซึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ย POCO M ห้า ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับก็จะมีสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับแต่ว่าตัวสีเหลืองเนี่ยเท่สุดละมาเริ่มกันที่หน้าจอนะครับสำหรับ POCO M ห้า นะครับหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แบบ Drop Display นะครับก็คือมีหน้าจอแบบเป็นหยดน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยรองรับนะครับ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะแล้วก็การปรับความสว่างสูงสุดนะครับสามารถปรับสูงสุดได้อยู่ที่ ห้าร้อย นิตครับ ในส่วนของ drop display นะครับหรือว่าติ่งหยดน้ำนะครับก็จะมีกล้องนะครับในส่วนนี้กล้องนะครับกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลครับขยับมาที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับสำหรับด้านขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับในส่วนของปุ่ม power เนี่ยก็สามารถทำหน้าที่เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะ มาดูที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะไม่มีปุ่มใดๆเลยนะครับแต่ว่าจะมีช่องนะครับสำหรับใส่ซิมการ์ดครับแน่นอนนะครับว่ารุ่นนี้นะครับความคุ้มค่ามันอยู่ที่เป็นแบบ Triple Slot นะครับทุกคนก็คือว่าสามารถรองรับการใช้งานได้สองซิมการ์ดไม่พอนะครับนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความจำได้ด้วยนะครับเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ด้วยนะมาที่ด้านบนตัวเครื่องนะครับทุกคนนี่เลยนะครับรูหูฟัง สามจุดห้า แน่นอนนะครับว่าโทรศัพท์ที่คุ้มค่าขนาดนี้ก็จะต้องรองรับหูฟังด้วยนะครับหลายๆรุ่นนะครับอาจจะตัดไปแล้วและที่สำคัญเลยในตัวท็อปในปัจจุบันเกือบทุกรุ่นเลยนะครับทุกคนก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตัวนี้ยังให้อยู่นะสำหรับด้านล่างตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูไมโครโฟนนะครับแล้วก็เป็นลำโพงตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับหลังจากที่ทดสอบแล้วเสียงเนี่ยออกด้านเดียวก็คือด้านล่างนะครับและรูชาร์จนะครับก็เป็นรูชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ นะครับตอนแรกนะครับที่มดบอกไปว่าอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยมันรองรับการจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ใช่ไหมครับแต่ว่าเจ้า POCO M5 นะครับรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับแน่นอนว่าอะแดปเตอร์ชาร์จที่ให้มาเกินนะครับก็ก็เป็นผลดีกับเราเนาะแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับแค่ สิบแปด วัตต์นะด้านหน้าด้านข้างไปแล้วนะครับคราวนี้ก็พลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นสีเหลืองเนาะตัวของ texture นะครับก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับเท่าที่สัมผัสนะครับทุกคนเขาก็จะมีการเลียนแบบเนาะเลียนแบบให้เป็นเหมือนแบบหนังเทียมอะไรเงี้ยแต่ว่าสัมผัสแล้วก็คือแบบเป็นพลาสติกเลยนะครับแน่นอนนะครับว่ามันจะทำให้เรื่องของน้ำหนักนะครับก็เบาลงไปด้วยนะครับ body ที่เป็นพลาสติกนะครับอย่างตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง กรัมนะครับอาจจะไม่ได้เบาซะทีเดียวนะทุกคนเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับบรรจุเขาเรียกความจุแบตนะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ว่าการกระจายน้ำหนักหรือว่า balance เครื่องนี่ทำได้ดีนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับด้านหลังเลยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของกล้องนะครับตัวนี้เนี่ยให้กล้องมาทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกนะครับเป็นกล้องหลักนะครับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับตัวที่สองนะครับเป็นกล้อง Depth Sensor นะครับเอาไว้ใช้นะครับวัดระยะชั้นตื้นชั้นลึกเนาะตัวนี้ก็อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลครับและตัวที่สามนะครับก็เป็นเลนส์ macro นะครับตัวนี้ก็ให้มาที่ สอง ล้านพิกเซลเช่นกันอันนี้มดขอพูดถึงเรื่องกล้องนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่คาดหวังว่าเฮ้ยให้มา ห้าสิบ ล้านเลยเหรอมันจะต้องแบบมีความละเอียดที่แบบดีมากๆคุณภาพกล้องต้องดีมากๆแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนว่าในราคาที่แบบ ห้าพัน เนาะอ่ามดพูดราคาเต็มก่อนแล้วกันนะครับในราคาที่แบบ ห้าหกพัน อ่ะทุกคนเราอย่าไปคาดหวัง performance กล้องอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับถ้ามันทำได้ดีมากๆอ่ะราคามือถือที่เป็นระดับหมื่นกลางๆหรือว่า สองหมื่น ก็อาจจะขายไม่ได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยนะครับมันก็ทำมาเพื่อการโฆษณานะครับแต่ว่าเรื่อง quality file หรือว่าคุณภาพของไฟล์เนี่ยเราก็ต้องไปดูที่รูปถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใจจริงๆแล้วอ่ะทุกคนมดก็อยากได้เลนส์ ultra wide นะครับแต่ว่าก็เข้าใจแหละนะครับตอนนี้มือถือราคากลางๆหลายแบรนด์เลยนะครับก็ตัดเลนส์ ultra wide ไปหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าใครนะครับที่ใช้งานเลนส์หลักอย่างเดียวนะครับก็ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับสำหรับด้านในตัวเครื่องนะครับที่เรามองไม่เห็นเนาะตอนแรกก็เกริ่นๆไปแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นใช้ชิปนะครับ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ซึ่งนะครับความแรงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น เลยนะเท่าที่เช็คจากในเว็บ AnTuTu นะครับตัวนี้นะครับทุกคนก็รองรับการใช้งานทั่วไปได้อย่างสบายๆนะครับที่สำคัญนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบ หก นาโนเมตร ตัวนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับ ถ้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่ายิ่งนาโนเมตรเล็กก็แปลว่ายิ่งดีนะครับ ตัวนี้ก็ใช้สถาปัตยกรรมแบบใหม่ในการผลิตนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าในเรื่องของการทำความเร็วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เกินราคาสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องรอมนะครับรอบนี้นะครับในตัวของเอ่อ POCO M ห้า นะครับก็ให้ความจุตัวเครื่องมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ถือว่าเพียงพอมากๆแล้วนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่ามันไม่พอนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสามารถเพิ่มเติม micro เอส ดี card ได้ครับ จะบอกว่าตอนนี้ชิปเซ็ตนะครับ Helio จี เก้าสิบเก้า เนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในหลายรุ่นมากๆ แม้กระทั่งว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับจากเกาหลีตอนนี้ก็เปิดตัวใหม่ออกมาก็ใช้ตัว จี เก้าสิบเก้า นี่เหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยราคาก็เฉียดเฉียด แปดพัน เลยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ตอนแรกเนี่ยเปิดมา ห้าพัน กว่า ตอนนี้เหลือ สี่พัน กว่า ก็ยังย้ำอยู่นะครับว่าในความคุ้มค่าเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ คราวนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ย POCO เนี่ยมันเป็นแบรนด์อะไรหรือว่าไม่คุ้นชินหรือว่าไม่รู้จักนะครับ จริงๆ POCO เนี่ยนะครับก็คือเป็นแบรนด์หนึ่งของ Xiaomi เนาะ Xiaomi POCO นะครับ เอ็ม ห้า อย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนะครับ การใช้ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android นะครับครอบทับด้วย POCO นะครับหรือ MIUI นะครับที่เป็นวงเล็บ POCO ตัวนี้นะครับทุกคนใครที่เคยใช้ Xiaomi มาก่อนนะครับแน่นอนว่าไม่ต้องปรับตัวเลยเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันแบบแทบจะเด๊ะๆเลยนะครับนอกจากไอคอนของ POCO เนี่ยที่จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคนตอนที่เจ้า POCO M ห้า ออกมาเนี่ยตอนนั้นนะครับเขาเป็น MIUI สิบสาม ใช่ปะรองรับ Android สิบสอง นะครับและตอนนี้นะครับตอนที่เรากำลังอัดคลิปเลยเนี่ยทุกคนเออมดก็ทำการเช็คอัปเดตมันขึ้นให้อัปเดต MIUI สิบสี่ แน่นอนว่ามันได้รับการอัปเดตเป็น MIUI ปัจจุบันแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับมือถือราคานี้แล้วได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับนี่เราพูดคำว่าคุ้มค่าไปเยอะมากแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับทุกคนไหนๆก็บอกว่าแบตจุไปแล้วนะครับหน้าจอใหญ่ไปแล้วชิปเซ็ตดีไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะเรามาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันบ้างนะครับการเล่นเกมก็ต้องบอกว่าเล่นได้นะครับเล่นได้ดีไหมก็ต้องบอกว่าเล่นได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาสำหรับแบบสาย gaming อัดสุดนะครับเน้นเปิด performance สุดอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเราซื้อมือถือในเรทราคาที่เป็นแบบเฮ้ยราคาเนี้ยราคาแบบ ห้าพัน หกพัน หรือแม้กระทั่งว่าแบบมันลงมาประมาณ สี่พัน อะไรเงี้ยเวลาที่เราคาดหวังกับ performance สูงๆมันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าสมมติว่าในราคาแบบ สี่ห้าพัน มันทำได้ทุกอย่างอะหรือว่ามันทำได้ดีทุกอย่างอะมือถือระดับกลางระดับบนมันก็ขายไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่ราคานี้จะทำได้แล้วนะครับถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเอาเป็นว่าโดยรวมสำหรับการเล่นเกมเล่นได้นะครับ อาร์ โอ วี อะไรเงี้ยเล่นได้ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาเล่นแบบสุดๆไปเลยก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องนี้นิดนึงครับและแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยเราซื้อมือถือมาก็ต้องเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปใช่ไหมครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าเซ็นเซอร์หลักเนี่ยมันมีห้าสิบล้านก็จริงแต่ว่าเอาเป็นว่ามันถ่ายได้นะครับมีโหมดต่างๆให้ใช้งานมากมายแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังนะครับทุกคนว่าแบบ performance หรือว่าแบบภาพมันจะต้องแบบดี มากๆนะครับแบบเก็บแสงกลางคืนสวยจัดๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ถามว่าการใช้งานทั่วไปนะครับในแสงที่เพียงพอนะครับหรือว่าเอาไปเก็บภาพแบบทั่วๆไปมันใช้งานได้สบายๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกล้องหน้า ห้า ล้านเนี่ยก็ถือว่าน้อยไปหน่อยเนาะในในสมัยนี้ปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยกล้องหน้าปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องแบบ แปด ล้านขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยห้าล้านก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาทำมาเน้น performance ในด้านการใช้งานทั่วไปถ้าเล่น Facebook นะครับทุกคนดู TikTok เออดู YouTube อะไรเงี้ยมันใช้งานได้แบบเต็มที่แล้วก็ดีมากๆแต่ว่าพอไปเจาะลึกรายละเอียดเรื่องเล่นเกมเรื่องถ่ายรูปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ด้านนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อมือถือเราก็อยากให้ดูด้วยว่าเฮ้ยเราต้องการใช้ด้านไหนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบไม่เฟลทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมเลยนะครับข้อดีเลยนะครับทุกคนจอใหญ่ครับแบตอึดใช้งานได้นานนะครับแล้วก็รองรับการอัปเดต MIUI ปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะซีเรียสเรื่องการอัปเดตนะตัวนี้ก็ให้สิ่งนั้นมานะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับก็ไว้ดูคอนเทนต์นะครับใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบว่าใช้หูฟังอยู่แล้วก็มีตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ให้เนาะแล้วก็รองรับการเอ่อจริงๆมันก็ใช้หูฟังไวเลสอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับถ้าไม่ได้มานั่งฟังลำโพงเดี่ยวอ่ะเออก็ใช้หูฟังก็ถือว่ามันไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรถือว่าใช้งานได้ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเปิดลำโพงฟังก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนี้นะนะครับสำหรับข้อดีก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ข้อเสียเออเดี๋ยวจะไม่พูดข้อเสียเลยก็จะแบบว่าไม่ใช่ใช่ปะสำหรับข้อเสียนะครับส่วนตัวมดเองอะมดมองว่าไอ้หน้าจอที่มันเป็นแบบหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูเชยไปสักนิดนึงอะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นแค่มดคนเดียวนะครับไม่ได้แบบเหมารวมว่าแบบเฮ้ยทุกคนมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันเนาะหลายคนก็อาจจะชอบแบบหยดน้ำแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับมดเนี่ยมดไม่ชอบนะครับมดก็ถือว่าหน้าจอตรงเนี้ยก็อืมก็ไม่ได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปที่ราคาแบบ สี่พัน กว่าทุกคน มันก็ไม่มีอะไรจะติแล้วอะถือว่ามันก็ทำได้ดีมากๆแล้วนะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของการชาร์จเนื่องจากว่าความจุแบตเนี่ยมันมี ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับแต่ว่ามันชาร์จเร็วได้แค่ สิบแปด วัตต์มันก็เลยทำให้ระยะเวลาในการชาร์จจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยนะครับมดไปดูรีวิวจากช่องอื่นเนี่ยเขาใช้เวลาในการชาร์จถึง สอง ชั่วโมงเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่จะออกเดินทางไปไหนหรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้แบตที่แบบให้มันเต็มอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องวางแผนชาร์จนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบชาร์จไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้นะก็ต้องมีการวางแผนเนื่องจากว่าความจุของแบตมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เวลาในการชาร์จค่อนข้างนานก็ถือว่าเป็นอุปสรรคด้วยนะความสว่างหน้าจอ ห้าร้อย นิตเนี่ยสำหรับมดก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้งานในร่มตลอดเวลาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานในร่มตลอดเวลาถือว่าไม่เป็นปัญหานะแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ว่ามันใช้งานข้างนอกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนมันก็ใช้ได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับความสว่างหน้าจอของหลายๆแบรนด์มันก็มีการอัปเกรดขึ้นไปแล้วนะครับแต่ก็ย้อนกลับไปอีกแหละเฮ้ยราคาเท่านี้จะเอาอะไรมากมันก็คุ้มที่สุดแล้วนะอ่ะแล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับ สี่จี นะครับทุกคนไม่ได้รองรับ ห้าจี นะครับถ้าเกิดมือถือราคา สี่ห้าพัน อะไรเงี้ยก็มันน่าจะมีนะตัวที่รองรับ ห้าจี แต่ว่าตัวนี้ไม่รองรับนะครับมดคิดว่ามดก็จำไม่ได้แล้วแหละว่ามีแบรนด์ไหนบ้างที่มันรองรับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้รองรับนะครับใครที่จะเน้นใช้งาน ห้าจี ก็ลองไปดูตัวอื่นนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ได้สนใจเรื่อง ห้าจี อย่างตัวมดเนี่ยนะครับมดใช้โทรศัพท์ที่ เออเขาเรียกอะไรใช้ซิมเทพซิมรายปีนะครับมันก็ไม่ได้เป็น ห้าจี อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อเสียนะครับเพราะว่าปัจจุบันมันก็มี ห้าจี แล้วนะก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังก่อนละกันตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาใช้เองนะครับแต่ว่าเออโจทย์เลยก็คือว่ามีญาติๆนะครับที่อายุแบบประมาณ ห้าสิบ กว่าแล้วต้องการโทรศัพท์สักเครื่องนึงนะครับโดยโจทย์ที่เขาก็ให้มาแบบไม่อยากให้งบเกิน ห้าพัน อะไรเงี้ยเราก็เลยทำการแบบศึกษาค้นคว้าทุกคนจนมาเจอตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนที่ช่วงของ flash sale ที่ผ่านมานะครับเป็น ห้าจุดห้า มันก็ได้มาในราคาแบบ สี่พันสองร้อย อยู่ในอยู่ในงบอยู่ในกรอบแล้วก็ performance ดีก็เลยอยากจะเอามาแชร์มาเล่าสู่กันฟังอ่ะทุกคนว่าใครที่แบบหามือถือ rate ราคานี้อยู่อ่ะหรือว่าราคาประมาณนี้ตัวนี้มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเออได้ลองไปซื้อใช้หรือว่าได้ลองใช้หรือว่าเอาไปให้แบบคนที่แบบโตๆใช้มันถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่าการใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า POCO M ห้า เนี่ยแต่ก็มีจุดพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนมดย้ำเสมอตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปเลยนะครับว่าราคาที่เราจ่ายไปนะครับมันก็แบรนด์นะครับก็ให้ในสิ่งที่เขาเรียกอะไรให้ความคุ้มค่าเท่าที่แบรนด์จะให้ได้แล้วนะครับก็ถือว่ามันก็ให้มาสุดๆแล้วจะคาดหวังว่าแบบเกมต้องเลิศนะครับกล้องต้องดีจัดจัดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบใช้งานได้สามวันสี่วันแบตอึดทนหน้าจอต้องเป็นแบบว่า Super AMOLED อะไรเงี้ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็จำกัดในเรื่องของวัสดุที่เอามาประกอบหรือว่าที่เอามาผลิตอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่อ่าอย่างเช่นคนที่ไปซื้อมือถือราคากลางๆก็เหมือนกันนะครับทุกคนเช่นแบบหมื่นกลางๆอ่ะจะมาหวัง performance แบบโอ๊ยทำไมมันไม่เห็นได้เท่าแบบตัวละ สามสี่ หมื่นเลยล่ะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าแต่ละตัวเขาก็จำกัดงบมาแล้วนะครับหมายถึงว่าเขาก็แบบเขาเรียกอะไรจำกัด cost ในการผลิตมาแล้วอ่ะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวหมื่นกลางๆมันทำได้ดีมากๆตัวราคา สามสี่ หมื่นมันก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่เขาคิดมาแล้วแหละนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าในงบที่เราจ่ายไปเนี่ยเราคิดว่าเราควรจะได้อะไรมานะครับมองแค่ความคุ้มค่าเป็นหลักก็พอนะครับอย่าไปคิดว่ามันจะต้องได้แบบสูงสุดหรือว่าแบบได้อะไรที่มันโอเวอร์มากๆเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา fail นะครับทุกคนซื้อของให้มีความสุขนะครับแล้วก็คิดว่าเออคุ้มค่ากับที่เราจ่ายไปแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ยมันมีแบรนด์ที่คุ้มค่ากว่านี้หรือว่าใครที่เห็นด้วยกับว่าเอ้ยตัวนี้มันคุ้มค่าที่สุดแล้วใน rate นี้จริงๆสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ช่วยกันตัดสินใจเนาะข้อดีข้อเสียจริงๆเนี่ยมดก็เพิ่งอยู่กับมันได้แค่แบบวันสองวันก็อาจจะไม่ได้รู้ลึกเลยเนาะว่าจริงๆแล้วมันมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างแต่ใน rate ความคุ้มค่ากับสเปคที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าที่สุดสำหรับมดแล้วนะครับช่วยกันแชร์ความคิดเห็นนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งต่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เข้ามาดูนะครับก็ถือว่าจะเป็น community ที่ดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับทุกคนแลกเปลี่ยนกันด้วยข้อความที่สุภาพนะครับจะทำให้สังคมนะครับหรือว่าเขาเรียกอะไรใน community ใน YouTube ของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับมดเข้าใจหมดแหละนะครับว่าเออเราไม่เห็นจะดีเลยเออมันดีอะไรเงี้ยก็ก็อย่าทะเลาะกันแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปคลิปที่แล้วอะไรเงี้ยก็มีประเด็นเรื่องของแบบเออทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามดก็อยากให้โฟกัสว่าเอ้ยเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่านะครับเราจะได้แบบเออสังคมมันจะได้น่าอยู่แล้วก็เราก็จะได้รู้สึกว่าเออเราไม่ต้อง toxic กับสิ่งต่างๆรอบตัวที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของมดด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามแบบขึ้นช้ามาก แต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เออที่สำคัญมดทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับสำหรับใครที่รอโปรโมชั่น หกจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด อยู่ก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะ ไปจริงๆแหละ